สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันเสาร์ที่ 23 มกราคมนะครับ วันนี้นะครับตอนเช้าๆนะครับก็มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แล้วเรามาดูว่าพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นนะครับ เรามาดูแผนที่ความกดอากาศระดับผิวพื้น ซึ่งเป็นแผนที่ของเวลา 1 นาฬิกานะครับ จะพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับ ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่นะครับ ซึ่งจะมีผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวได้ในตอนเช้านะครับ ต่อไปนะครับมาดูภาพถ่ายดาวเทียมจะพบว่าวันนี้นะครับในช่วงเช้านะครับก็จะมีเมฆปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บ้างครับ แต่ว่าจะมีค่อนข้างน้อยครับ ต่อไปมาดูพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ แล้วก็อาจจะมีหมอกหนาได้ในบางพื้นที่ และอุณหภูมินะครับก็อาจจะสูงขึ้นเล็กน้อยครับ อยู่ประมาณสัก 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนบริเวณยอดภูนะครับก็จะมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดนะครับ ก็คือ 6-12 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศอุณหภูมิสูงสุดวันนี้จะให้อยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียสนะครับ และอุณหภูมิต่ำสุดนะครับจะให้อยู่ที่ 14-17 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งก็จะมีบางส่วนนะครับ มีอุณหภูมิที่เป็นอากาศหนาวอยู่ครับ ในบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูอุดร แล้วก็บึงกาฬนะครับ รวมถึงสกลนครด้วยนะครับ และก็สำหรับในช่วงนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีอากาศค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงเรื่องอากาศหนาวมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือในช่วงนี้ลมที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีกำลังอ่อน ซึ่งจะมีผลทำให้เกิดฝุ่นละอองสะสมขึ้นได้มากนะครับ ซึ่งจะทำให้มีอันตรายต่อสุขภาพได้ ดังนั้นขอให้ประชาชนในพื้นที่นะครับ ควรงดการเผา ผลิตผลทางการเกษตรนะครับ แล้วติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในช่วงบ่ายนะครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน